ว่าถ้าเกิดจะเพื่อไทยจะให้สวยนะผมก็พูดในฐานะคนนอกนะก็ให้คุณชัยเกษมไปสักพักหนึ่ง จะ6 เดือน8 เดือนปีหนึ่งหรืออะไรก็ตามแล้วก็คุณแพทองธารเนี่ยเข้าไปเป็น
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีแม่แม่พี่พี่เพื่อนเพื่อนทุกท่านคร
รัฐมนตรี ในเกมัการเมืองมันอาจจะไม่ใช่
บ ชาบูเองครั
แต่ถ้าอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ
บชาบูกำลังให้แม่เกาหลังให้อยู่
สำหรับเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย
ครับเพลินเลยครับ
ในความเห็นผมนะ
ชาบูเพลินเลยครับ
แล้วก็เผื่อคุณแพทองธารไปสักปีหนึ่ง ก็ไม่แน่ท่านอาจจะได้รับการยอมรับจากคนมีผลงานออกมาเอ้าเป็นนายกได้ก็ขยับเป็นนายก
ทีนี้มองอีกสูตรหนึ่งเลยนะไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ในแคนดิเดตนายกอยู่นะอาจารย์
ชาบูครับ อาชาบูสุดหล่อ
อาจารย์ศิโรตม์ก็ได้ท่านเป็นองคมนตรีไปแล้ว
อาชาบูคนหล่อ
ท่านเป็นองคมนตรีไปแล้วผมเองเราคงไม่อยากก้าวล่วงบทบาท
ชาบูหล่อไหมครับ
นะครับ ผมว่าถ้าเกิด
ชาบูหล่อไหมครับ
เข้าสู่ภาวะวิกฤต
ชาบูหล่อไหมคร
มากัๆแล้วมี
บ
ซึ่งมันไม่เกิดตอนนี้มันไม่เห็น
ค่ะ
นะเพราะว่าก้าวไกลเนี่ย
ชาบูหล่อไหมครับ
ผมก็ต้องบอกผมพูดทุกที่นะผมว่าก้าวไกลเนี่ยเขามีคนอีกอย่างนึงเขาเล่นใน
ชาบูมองหน้าแม่
ใช่ใช่
พรรคประชาชนเนี่ยไกลกันกลุ่มเนี่ยคนกลุ่มเนี้ยเขาเล่นในระบบมาตลอดคือไม่เท
ประชาชน
ชาบู
คนลงถนน
ใช่ใช่
ครับ
พอไม่เทคนลงถนนเนี่ยมันก็จะไม่เกิดวิกฤต
อาชาบูครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันมีวิกฤตที่คนลงถนน
อาชาบูครับ อาชาบูครับ
หรือด้วยเศรษฐกิจอะไรก็ตามแล้วมีความเข็ดขัดแย้งทางการเมืองสูงเนี่ยแน่นอนพลเอกประยุทธ์
ชาบูครับชาบูครับชาบูครับเอาฟินฟินฟินฟิ
ในฐานะที่คนที่ยังอยู่ในระบบ ใน
ก็จะเป็น
นฟิน
รัฐสภาเองก็เป็นช้อยส์
choice
เอาฟินฟินฟิ
แต่วันนี้เนื่องจากท่านเป็นองคมนตรีแล้วเนี่ยแล้วผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดไปถามท่าน
น ฟินที่สุดเลยครับ
ไม่อยากเดาใจท่านนะแต่ถ้าถามไปทางท่านเนี่ยท่านก็ต้องบอกผมก็มีคุณพีรพันธ์นั่นแหละ
ชาบูบอกฟินจังเลยแม่
จำได้ไหมตอนที่ไปสมัครเนี่ยผมจำได้เลย ตอนที่ไปสมัคร
ฟินจังเลยแม่อายวะ
รับเลือกตั้งเนี่ยคุณพีรพันธ์ยืนอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
แล้วท่านก็พูดมีใครถามไม่รู้ท่านก็พูดนี่ไงผมมีคุณพีรพันธ์อีกคน
อืม
ไหนๆมันพูดคล้ายๆว่ามี
จะฟินฟินฟิน
แล้วคุณพีรพันธ์ในความน่าสนใจคือการขบเหลี่ยมกับเพื่อไทยนี่ก็ในบรรดารองนายกก็เยอะกว่าคนอื่นด้วยนะ
ชาบูมันอ่อนชาบูมันอ่อนชาบูมันอ่อน
เยอะกว่าคนอื่น
ค่ะ
การกระทบกระทั่งก็เยอะกว่าซึ่งแสดงเห็นว่าเพื่อไทยเองลึกๆก็มีความระแวงคุณพีรพันธ์ไม่น้อยอย่าลืมว่าเรื่องของการปรับครม.เนี่ยนะครับคุณพีรพันธ์บอกว่าเสนอชื่อคุณหญิงมนัสไปแล้ว
ชาบูมันอ่อน ดูชาบูอ้อนแม่กันครับ
แต่คุณเศรษฐาบอกไม่มีไม่รู้ยังไม่ถึงเวลาคุยมันมีการกระทบกระทั่งกันที่ผิดปกติอยู่เหมือนกันผมว่าเผลอเพื่อไทยอาจจะจับสัญัญาณได้ว่า
ชาบูอ้อนแม่ครับ ชาบูอ้อนแม่ใหญ่เลยคร บ หันไปมองกล้องอ่ะ
ถ้ามันมีวิกฤตจังหวะชุลมุนเนี่ย
ค่ะ
คุณพีรพันธ์ด้วยปัจจัยพิเศษต่างๆนานาอาจจะเป็น choice ก็ได้นะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
เดี๋ยวดูสิ
อย่ามองข้ามคุณ
แมวหน้าใหญ่
ผมละฟันธงมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งว่าคุณวีรพันธ์
พีรพันธ์ไป
แมวหน้าใหญ่
เนี่ยมามีสิทธิ์แต่ว่าท่านได้เสียงน้อยไป
ค่ะ
ใช่
แต่ในภาวะนี้อย่าลืมนะว่า อย่างเช่นเดียวกันที่ผมบอกเรื่องคุณชัยเกษมคุณวีรพันธ์เคยเป็นผู้ว่าการ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเรื่องกฎหมายเนี่ยแม่นมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการของคนที่จะเป็นนายกในการที่จะต้อง เหมือนกับพารัฐบาลให้ฝ่า ไอ้ข้อกฎหมายต่างๆวิกฤตต่างๆเนี่ย
ว้า ว เก๋าให้ง่วงแล้วครับ
คุณพีรพันธ์พูดถึงคุณสมบัตินะ
ขอบคุณแม่แม่พี่พี่เพื่อนเพื่อนทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปให้ชาบูนะครับ
ก็เป็นคนหนึ่งที่เหมาะ แต่ว่าเสียงน้อย คนบอกไม่ค่อยมีเพื่อน พรรคก็ยังไม่ค่อยได้
เดี๋ยวเป็นนายก
เป็น
ขอบคุณครั
เพื่อนมา
นายกเนี่ยเพื่อนมาเยอะ
นายกเพื่อนมา
บ
เพราะว่าถ้าเกิดบอลหลุด
เอง
เป็น
จาก